โอ้หล่อขนาดนี้ขอขี่ไปใส่นาได้ไหมไอ้น้อง ฮ่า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 มังกรเหรอจะสู้มังกืออย่างข้าฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่เคยกลัวไอ้หรอกไอ้น้องมาสิมาสิเข้ามาเลยไอ้น้องเอ๋ยเข้ามาเข้ามาข้าไม่เคยกลัวไอ้หรอกมังกรอย่างแกจะมาสู้มังกืออย่างข้าได้อย่างไร ฮ่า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  แค่ฝีมือกากๆอย่างแกจะมาสู้แล้วยังข้าได้ ฮ่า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  ตายจ้อย ทำไมต้องมาเจอไอ้มังกรกากๆตัวนี้ด้วยวะ มึงเนี่ยมึงตายมึงตายเอาฆ่าให้ได้ฆ่าให้ได้อุ้ยมันเอากูแล้วมันเอากูแล้ว มันยิงกูแล้ว ตายตายต้องหลบก่อนหลบก่อนไม่ไหวไม่ไหว เอาแล้ว มาใครห้าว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 ไอ้มังกรกาก มึงจะสู้มึงมังกืออะไรกับอย่างข้าได้ล่ะ ไอ้มังกรกากไอ้มังกรกากไอ้มังกรแดงกากๆเนี่ยมา มาอู้อู้ตายจ่อยเอ้ามาเจอมึงอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้มังกร นี่มึงเป็นมารมึงมารหัวใจกูจริงๆเลยนะเนี่ยไอ้มังกรแดง นี่กูอุตส่าห์หนีมึงแล้วเนี่ยกูสู้มึงไม่ไหวหรอกกูสู้ไม่ไหวแล้วกูหนีก่อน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 เอ้าตายอีกแล้วเอ้ย เอ้ามาเจอมึงอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้มังกรโอ้ตายห่าแล้วกูตายห่าแล้วโอ้สู้มันโอ้โอ้โอ้ มึงอย่าห้าวเลยเนี่ยอย่าห้าวกูฆ่ามึงตายแน่ทีเนี้ยมาโอ้มา กูเอายำให้มึงตายแน่ทีเนี้ยไอ้ มันเอาไป มึงอย่าห้าวกับกูไอ้มังกรทีเนี้ยกูฆ่ามึงแน่ทีเนี้ย กูฆ่ามึงแน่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 ทีเนี้ย เราจะเพิ่งฆ่ามันอย่าเพิ่งฆ่ามันเราต้องตีป้อมมันก่อนตีป้อมให้มันแตกก่อนตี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 ป้อมให้มันแตกก่อนตีโอ้โหโอ้เอาอีกแล้วตายอีกแล้วเราไอ้ มาเจอมึงแล้วเหรอเนี่ยโอ้ตายมาเดี๋ยวกูฆ่ามึงแน่ทีเนี้ยมามา กูแถมแน่วันเนี้ยเอากลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนพี่น้องกลับก่อน ไม่เคยกลัวมึงหรอกไอ้น้องมาเข้ามาสิเข้ามาเลย มาเดี๋ยวเรากินตัวเล็กก่อนเดี๋ยววะ อย่าห้าวไป เราบุกตีป้อมอย่างเดียวตี เราต้องตีป้อมให้มันแตกก่อนนะพี่น้อง ตีป้อมมันแตกก่อน เดี๋ยวมึงป้อมกำลังแตกแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเว้ยอีกนิดเดียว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 โอ้โห มาความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จมันต้องอยู่ที่นั่นกูต้องฆ่ามึงให้ได้ไอ้มังกรแดง มึงทำร้ายกูมากแล้วมึงทำร้ายกูมากแล้วเดี๋ยวกูต้องจัดการมึงให้ได้กูต้องจัดการมึงให้ได้เลยมา โอ้ตายอีกแล้วกู